ค่ะชมสวนถั่วค่ะสวนถั่วสวนแตงกวานะคะ วันนี้ค่ะ นี่ค่ะ พาท่านดักวันเสน่ห์ออกมาทัวร์ก่อนนะคะ ลองดูนะคะ <laughs> อาการจะหายปกติหรือยัง
ตามมาครับตามมาครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
สวนถั่วหลายที่อาจจะมีเรื่องของโรคใบเหลืองนะครับ แต่สวนถั่วสวนนี้ครับของเฮียพงษ์นะครับ ที่ใช้โสมแดงนะครับ สุดยอดครับ ใบเหลืองไม่มีครับ มีแต่ดอกถั่วครับ <laughs> ก็ฝักถั่วครับ สุดยอดนะครับ ดูครับมาดูกันด้วยตาเลยนะครับ ว่า เห็นกันจะๆไปเลยครับสวนถั่วที่ใช้โสมแดงนะครับ ก็เป็นอย่างไรครับ เจ้าของใช้สองตัวนี้นะครับ ยังมีอะมิโนอีกหนึ่งซองนะครับ ที่เขาใช้ร่วมด้วย มาดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรครับสวนถั่วที่ใช้โสมแดง สวยนะครับ ใบเขียวเข้ม
โอ้โห แตกยอดเดินยอดดีจังเลยนะคะเนี่ย
เถาดีนะครับเถาเดินดีนะครับ แล้วก็เนี่ยครับฝักถั่วครับ ห้อยเป็นระยะอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ
ยาวจังเลย
มาดูนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับ เถาก็เดินดีนะครับนี่ แล้วก็มีดอกพร้อมเถาสุดมือเอื้อมครับขึ้นสุดค้างแล้วครับ แล้วก็มีนะครับนี่ฝัก และดอกติดดีครับนี่ แล้วก็มีฝักก็ติดดีด้วยนะครับ ดูครับตามมาเรื่อยๆครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ จะพาทุกท่านมาดูสวนถั่วฝักยาวที่ใช้โสมแดงนะคะ นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวใช้โสมแดงกับอะมิโนฟิกนะคะ ฝักสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ ยอดเดินดีนะคะ ฝักใหญ่สวยค่ะ นู่นค่ะท่านดักวันเสน่ห์นะคะ กำลังเดินดูอยู่ค่ะพอดีวันนี้ท่านจีดีสุดใจของเราไม่ว่างนะคะพอดีมีธุระค่ะ นะคะหัวหน้าทีมของเราไม่ว่างนะคะ วันนี้ นี่ค่ะ สวยไหมคะถั่วฝักยาวใช้โสมแดงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเดินดูแล้ว นี่ค่ะ ฝักเยอะมากค่ะ โสมแดงนะคะเป็นอาหารเสริมชูกำลังสำหรับพืชนะคะ จุลินทรีย์ชีวภาพ สกัด 100% นะคะ เป็นอาหารทางใบนะคะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ ช่วยให้พืชโตเร็วนะคะ ติดดีโตไวนะคะ ท่านใดสนใจทดลองใช้นะคะ เรามีบริการส่งฟรีทั่วไทยนะคะ มีทั้งเก็บเงินปลายทางเลยค่ะ ติดต่อได้นะคะที่ ท่านดากอนเสน่ห์ตันตราใสค่ะ เบอร์โทรอะไรคะ
0993917825 เสน่ห์ส่งทั่วไทยครับ